ตอนนี้นะคะพี่ก็จะขอสอนเป็นในส่วนของ situational dialogue ซึ่งเป็น speaking exam ส่วนแรกในทุกข้อสอบนะคะ จะเป็นข้อสอบส่วนใหญ่ ก็จะเป็น situational dialogue ที่มาก่อน long conversation นะคะมาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ A student has given her professor a lift. Professor ก็พูดว่า "Thanks for the ride." Student จุดๆค่ะ Student จะตอบว่าอะไรคะ ข้อ A It doesn't matter. ข้อ B Never mind. ข้อ C You don't say. ข้อ D No trouble. ข้อนี้นะคะ โจทย์พูดว่า นักเรียนนะคะ ได้ไปทำอะไรคะน้องๆ Given her professor a lift แปลว่าอะไรคะ Give someone a lift นะคะ โอเค พี่ขอเปลี่ยนปากกานิดนึง Give someone a lift นะคะ เป็นสำนวน แปลว่า ไปส่งนะคะ หรือว่าแปลว่า ให้ติดรถไปด้วยค่ะ ในที่นี้ก็น่าจะแปลว่า นักเรียนนะคะ ก็ไปส่งคุณครู หรือว่าอาจารย์ของเธอใช่ไหมคะ อาจารย์ก็ตอบว่า Thanks for the ride ใช่ไหมคะ Thanks for the ride แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าขอบคุณที่ไปส่งใช่ไหมคะ ถ้าเป็นนักเรียนก็ต้องตอบว่าอะไรคะน้องๆ นักเรียนก็ต้องตอบว่าไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรค่ะ ใช่ไหมน้องๆต้องคิดในใจไว้ก่อนว่าน้องๆจะตอบว่าอะไรนะคะ แล้วค่อยมาดู choice กัน พอน้องๆคิดเสร็จแล้วน้องก็มาดู choice นะคะ choice แรกนะคะ It doesn't matter แปลว่าอะไรคะน้องๆ แปลว่าไม่เป็นไร อย่าพึ่งกานะ <laughs> ไม่ใช่เจอไม่เป็นไรข้อแรกกาเลย ข้อ B นะคะ Never mind ก็แปลว่าไม่เป็นไรค่ะเอาแล้วไง นี่ก็ไม่เป็นไร นั่นก็ไม่เป็นไร ข้อ C You don't say. You don't say แปลว่าอะไรคะ อาจารย์อย่าพูดอย่างนั้นเลยค่ะ ว่าข้อ D ครับ ข้อ D ก็แปลว่าไม่เป็นไรเหมือนกันค่ะ แล้วน้องต้องตอบ ข้อไหนดีล่ะคะอันแรกน้องก็ เอาข้อ C ออกไปเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าน้องไม่สนใจแล้วว่าน้องต้องการคำว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะฉะนั้นข้อ C ก็ผิดไป แล้วเรามาดูความแตกต่างกันระหว่าง it doesn't matter never mind กับ no trouble ค่ะ ว่าน้องจะตอบอะไรกันดี พี่ขอดู never mind ก่อนนะ never mind เนี่ยแปลว่าไม่เป็นไรก็จริงค่ะ แต่มันใช้ในความหมายที่ว่าไม่เป็นไร แต่ อย่าทำอีกค่ะ ฉะนั้นน้องจะบอกอาจารย์ไหมคะว่าอย่าติดรถมาอีกนะ <laughs> ก็คงไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะตอบข้อนี้ไม่ได้ ข้อนี้ก็ต้องตัดทิ้งไปนะคะ น้องจำไว้ว่า never mind แปลว่าไม่เป็นไรแต่อย่าทำอีกค่ะ แล้วมักจะใช้ในความหมายที่ เมื่อมีคนขอโทษเรานะคะ ใช้ตอบรับเวลาคนขอโทษเรานะคะ เช่นคนก็บอกว่าเฮ้ยขอโทษอ่ะ ก็บอกว่าไม่เป็นไร ก็ never mind อะไรอย่างนี้ไปนะคะ ใช้ตอบรับคำขอโทษนะคะ คำขอโทษภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ apologize ใช่ไหมคะ มาดูข้อ A นะคะ It doesn't matter it doesn't matter ก็แปลว่าไม่เป็นไรเหมือนกันนะคะ แต่มันก็เหมือนคล้ายๆกับ never mind ค่ะ คือใช้ตอบรับคำขอโทษค่ะ แต่ในที่นี้นะคะ อาจารย์เขาทำอะไรคะ เขา thanks คือเขาขอบคุณใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ข้อ A ก็ต้องตัดไปค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบข้อไหนคะน้องๆ ตอบข้อ D ค่ะ no trouble นะคะ เท่ากับคำว่า no problem ค่ะ no trouble เท่ากับคำว่า no problem นะคะ เป็นคำศัพท์ กลางๆค่ะ ไม่บวกไม่ลบ ใช้แปลว่าไม่เป็นไรในสถานการณ์ ได้เกือบทุกสถานการณ์เลยนะคะ อย่างเช่นน้องจะขอบคุณ หรือว่า มีคนขอบคุณน้องมานะคะ หรือว่าจะเป็น มีคนขอโทษน้องมา น้องก็อาจจะใช้คำว่า no trouble หรือ no problem ได้ทั้งสองคำ เลยนะคะ น้องๆก็อาจจะรู้สึกสับสนเล็กน้อยใช่ไหมคะว่า อ้าว แล้วมีคำไหนได้บ้างอะที่น้องจะใช้ เมื่อคนขอบคุณหรือว่าคนขอโทษอย่างเงี้ยน้องจะใช้คำไหนได้บ้าง พี่ก็ จะสอนน้องๆนะคะ เป็นคำศัพท์บางคำนะคะที่น้องควรจะรู้ ถ้ามีคนขอโทษมานะคะแล้วน้องจะตอบว่าไม่เป็นไรเขาไปเนี่ยน้องจะตอบได้ยังไงบ้าง apologizing response นะคะ ตอบได้อย่างเช่น Never mind. It doesn't matter. Forget it. It's okay. Don't worry. That's all right. Not at all. เป็นต้นค่ะ Never mind. It doesn't matter. Forget it. It's okay. Don't worry. That's all right. Not at all ค่ะ สามารถใช้คำพวกนี้นะคะ เมื่อมีคนขอโทษเราต้องการจะบอกว่าไม่เป็นไร นะคะ น้องจะเห็นใช่ไหมคะว่าคำพวกนี้มันจะเป็น ฟีลประมาณว่าลืมมันไปเหอะ อย่ากังวลเลยนะคือประมาณแบบว่า อย่าทำอีก แต่ว่า น้องก็รู้สึกว่ามันก็โอเคไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย คำพูดนี้นะคะ จะเป็น คำพูดที่น้องตอบไปได้ แต่ถ้าสมมุติมีคนขอบคุณน้องนะคะ น้องจะตอบว่าอะไรได้บ้าง อาจจะตอบว่า Don't mention it. Forget it. No problem หรือว่า no trouble ใช่ไหมคะ Anytime. It was nothing. เป็นต้นค่ะ Don't mention it. Forget it. No problem. No trouble. Anytime. It was nothing.
แต่ว่าพี่ในคอมเมนต์นะคะ แนะนำว่าถ้าน้องทำข้อสอบนะคะ no problem กับ no trouble เนี่ย สามารถใช้ได้ทั้ง apologize นะคะ แล้วก็ thanking response ทั้งคู่เลยค่ะ เพราะว่าเป็นคำกลางๆนะคะ ใช้ได้ แต่ว่าสมมติว่ามีคนเขาขอบคุณเราที่เราช่วยเหลือเขานะคะ น้องก็อาจจะตอบคำที่ไม่ใช่ในหมวดของ thanking คืออาจจะตอบในหมวดของ thanking response นะคะ แต่ก็จะมีคำอื่นที่พูดได้อีกนะคะ อย่างเช่น no trouble at all certainly certainly by all means by all means I would be glad to I would be glad to my pleasure my pleasure น้องสามารถใช้คำพวกนี้นะคะ ต่อไปเมื่อมีคน เมื่อน้องนะคะต้องการจะแบบช่วยใครนะคะแล้วแบบเขาบอกว่าช่วยได้ไหม แล้วน้องก็บอก เออได้สิ โอเคอะอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่ามันไม่เป็นปัญหาเลย no trouble เออได้ได้ได้อยู่แล้ว by all means อะไรอย่างนี้นะคะ น้องอาจจะตอบกลับไปอย่างนี้ได้อ่าฮะ